ผมเชื่อว่าคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนแรกๆเนี่ยน่าจะต้องเป็นคนที่กลับถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำลังอาบน้ำพักผ่อนกินข้าวทำการบ้านอะไรแบบนี้แน่ๆเลยใช่ไหมผมทายถูกไหมฮะถ้าเกิดทายถูกก็กดไลค์กันนิดนึงนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาดูรีวิว skin ปืนอันใหม่กันรอบนี้เป็นคิวของปืน sniper Kar เก้าสิบแปดนะครับเจาะเกราะสองระยะหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งเป็น skin คาลายไฟสุดเฟี้ยวเลยนะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ Kar เก้าสิบแปด มีเจาะเกราะสองนะครับผมดูจากความสามารถของตัวปืนแล้วเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเพราะฉะนั้นผมก็จะสุ่มเอาถาวรเลยก็แล้วกันนะครับตอนนี้เลข lucky ผมมีอยู่สามสิบมาดูกันว่าต้องกดกี่ครั้งถาวรถึงจะออกนะครับแม่ของอย่างอื่นในตู้นี่ก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยนะเนี่ย มี skin Kar เก้าสิบแปด อย่างเดียวจริงๆมาครับ ป๊าบแรกโอ้โหป๊าบแรกนี่ก็ไม่ออกสักกระบอกเลยนะครับป๊าบสอง อ่ะได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงกระบอกเดียวป๊าบสาม เฮ้ย ถาวรมาแล้วคุณผู้ชมรอบสามมาไวแปลกๆนะวันนี้เออรู้สึกว่าตู้มันจะเป็นใจนะเนี่ยวันนี้ตู้แบบไม่สกปรกนะไม่ต้องล้างนะสามรอบออกเลย <laughs> สำหรับ skin นี้ที่ผมบอกว่ามันน่าสนใจเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่มีเจาะเกราะสองใส่เข้ามาในปืนคานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ skin ปืนคาที่ผมใช้เป็นประจำก็จะเป็น skin คาดีแท็กบวก damage สองนะฮะแต่ว่าคาดีแท็กบวก damage สองเนี่ยมันจะยิงคนใส่เกราะไม่ค่อยเข้านะซึ่งอันนี้มันเป็นเจาะเกราะสองถ้าเกิดว่าเรายิงคนใส่เกราะเนี่ยมันจะแรงกว่าคาดีแท็กแน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบแบบละเอียดให้ดูละกันอ่ะพร้อมแล้วเราไปชมการทดสอบความสามารถในการเจาะเกราะของ skin นี้กันเลยครับ ผมจะทดสอบเปรียบเทียบระหว่างคาดีแท็กกับคาเจาะเกราะสองนะครับโดยจะยิงตั้งแต่คนที่ไม่มีเกราะยันไปถึงเกราะสี่เลยนะครับเรามาดูความแรงในแต่ละเลเวลของเกราะกันดีกว่าว่าจะแตกต่างกันขนาดไหนนะฮะ อ่าจากการทดสอบเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าคาเจาะเกราะสองจะยิงคนที่ใส่เกราะอยู่ได้แรงกว่าคาดีแท็กนะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้ใส่เกราะอยู่เนี่ยคาดีแท็กก็จะยิงได้แรงกว่านะฮะซึ่งถ้าใครดูตามไม่ทันเนี่ยสามารถกดภาพให้มันช้าลงหรือว่าดูได้จากตารางสรุปอันนี้เลยนะครับ ส่วนรอบนี้เรามาดูการใช้งานจริงของ skin คาเจาะเกราะสองกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมนี่ขนมาทั้ง clan เลยนะเนี่ย ขนคนมาช่วยกันตามหาปืน KAR เก้าสิบแปด นะครับ คือบางทีลงมาคนเดียวเนี่ยกว่าจะเจอก็ช่วงกลางเกมท้ายเกมแล้วไม่ได้เล่น แต่ถ้ามากันสี่คนเนี่ยโอกาสที่จะเจอปืนตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยมันเยอะนะครับ มาลงกันที่วงฟ้าเนี่ยแหละ เจอปืนระเบิด ไอ้นี่เพิ่งลงเหรอ ลงช้านะเราอะเอาไปหนึ่งลูก เอาไปสองลูก เอาไปสามลูก อันนะมีย่อ นี่ไงย่อให้รางวัลไปหนึ่งลูก เอ้า ไม่ตายอีก อย่าถือสากันเลยนะเพื่อน ผมจะรีบเปิดตาล่าหาปืนมารีวิว เฮ้ย นั่นมีคน mark คาเก้าแปดไว้ให้แล้ว น่าจะเป็นหนูเฟิร์นแน่ๆ กำลังขึ้นไปเอานะจ๊ะ เอาเฮ้ย มีคนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ยิงตี้ผมได้ไง นี่มันหน่วยหาของ เก็บปืนแป๊บ ผู้ใดวะ ผู้ใดมันมายิงตี้ผมวะ ช่างห้าวซะเหลือเกินนะเราอ่ะหึ ดึงหัวแตก นี่ไงแตกเลย หัวผมเนี่ยแหละแตก สวยหนูแป้ง เมื่อกี้โดนอีหยังวะเขาหันมาปุ๊บ หัวร่วงเลย เฮ้ย เหมือนเห็นอะไรแวบๆนะครับ คนหนึ่งเห็นไหม หัวหลิมๆ ยืนยิ้มอยู่ริมกำแพง น่าจะเป็นสายย่อเมื่อกี้แน่เลย ชอบย่อใช่ไหมเราอะมานี่ เดี๋ยวจะตบรางวัลให้ด้วยปืนคาเจาะสอง ตบรางวัลให้ด้วยปืนเจาะสอง จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บ แรงอะคุณผู้ชมนัดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเลยนะ อุ้ย thank you หนูแป้งสำหรับไอวอลฉามลูก นัดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแปลว่าผม ยิงเข้าตัวและเขาไม่มีเกราะนะครับเพราะว่า damage มันเท่ากับตอนที่ทดสอบยิงหุ่นตัวเปล่าๆเลย เฮ้ยมันมีคนมาใช้เครื่องชุบชีวิตด้วยนี่หว่าคุณผู้ชมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีขาวอะน่าจะเป็นไอตี้เมื่อกี้ที่โดนยิงที่หอดูดาวแน่เลยแปลว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ แจ็คกี้พลสเกลขับรถหาใหญ่เลยนี่ไง สับยิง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  สับยั้งมันเฮ้ย สับยิงสับยิงสับยิง เพิ่งลงมาเหรอเราอะกระเทยอ่อน <laughs> กระเทยอ่อน อีหยังวะ ตั้งชื่อสหาเลยนะ คือผมสงสัยว่าทำไมเขาถึงมาลงแถวนี้อ่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเป็นคนที่เพิ่งถูกชุบชีวิตมาเนี่ยก็น่าจะโดดร่มไปลงแถวบ้านแถวสุสานอะไรแบบนี้เพื่อฟาร์มของใช่ปะเออแต่มาลงแถวเนินเฉย หรือว่ามาหาเห็ดกินเฮ้ย เห็นนะเราอ่ะมีการแอบมองด้วยนะ คนนี้น่าจะเป็นคนชุบแน่ๆเลย เมื่อกี้เขาล้มไปสองแปลว่าต้องเหลืออีกสอง สวยเหมือนแจ็คกี้จะชุบหนูเฟิร์นขึ้นมาแล้วนะครับ เฮ้ยไอคนนี้ผมจำชื่อได้คุณผู้ชม เขาคือคนที่ย่อให้ผมตอนต้นเกมอ่ะตายไปแล้วรอบนึงแปลว่าเพิ่งลงมาใหม่แล้วก็ตายอีกรอบเออ <laughs> มาดูความสวยของ skin ปืนกันก่อนนะครับ ก็โอเคอยู่นะหล่ออยู่เป็น skin ปืนลายไฟนะครับดูแบบวิบวับวิบวับดีไม่รู้ว่าเวลาถือเล่นนี่มันไม่ร้อนมือหรือยังไงนะ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละเมืองสองเมือง วันนี้ก็วิ่งตามแจ็คกี้พลสเกลอย่างเดียวนะขับรถหาคนไล่ยิงอย่างเดียวเลย มาแบบทีมมันก็ดีแบบนี้นะครับ ประหยัดเวลาในการเล่นเฮ้ย เจอคนคุณผู้ชมชั้นสอง สับยิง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  ล้มไปหนึ่งเขื่อนก็มีนะ ระวังทิศเขื่อน โอ้โห สายแว้นนี่ แว้นดีจริงๆเลย <laughs> บีบแต่ลั่นเมือง ศัตรูนี่ถึงกับไม่กล้าลงมาจากบ้านเลยกลัวโดนรถชน สาบยิง สาบยิงสาบยิง สาบยิง สาบยิง แม่มันเล่นลำบากคือยิงเขาล้มปุ๊บเขาก็ดึงขึ้นมาได้อะมุมนี้ เขื่อนมานะระวังนะหนูเฟิร์นเลือดหายแล้วนะ แจ็คกี้นี่กระจายคอจะขับรถอย่างเดียวเลยเว้ย <laughs> บีบแต่สลั่นเลยผมว่าเดี๋ยวไปช่วยแจ็คกี้โถมบ้านนู้นก่อนดีกว่าเพราะถ้าเกิดเราเคลียร์ไอ้ตี้บ้านนี้ได้อะไอ้ตรงเขื่อนก็ไม่เท่าไหร่แล้วนะเพราะทำเลตรงหอนาฬิกามันดีกว่านะครับ โอ้โหแล้วดู เอาไอ้วอลแปะหน้าต่างซะเต็มเลย แปะกันเขายิงเราหรือเรายิงเขาเนี่ย เขื่อนยังอยู่นะระวัง เอาบ้านนี้ก่อนเอาบ้านสามชั้นก่อน หยอดไปหนึ่งลูก ผมก็ระแวงเขื่อนเหมือนกันนะเนี่ยกลัวมันวิ่งขึ้นมาตอนชาร์จบ้านนี้ เนี่ยอยู่ตรงบ้านแม่มดตีหนึ่ง ปล่อยก่อนเอาบ้านสามชั้นก่อนขึ้นชั้นสามไปแล้ว รอหน้าบันไดเลยเดี๋ยวขอหยอดระเบิดแป๊บ ก่อนขึ้นบ้านเนี่ยมีกี่ลูกก็หยอดไปให้หมดตัดกำลังนิดหน่อยก็ยังดี แม่ไม่โดน มามามา รวมหนูแป้งแทงหน่อย สวย ไปเองไปเองล้มหนึ่ง ไปเอง เอ้ยปืนขัดลำกล้อง ไปเองไปเองไปเอง เอ้าหมดแล้วเหรอกำลังมันเฮ้ยเขื่อนมาแล้วนะ เขื่อนขึ้นมาแล้ว ระวังตัวด้วย ผมว่าเขื่อนเนี่ยน่าจะหลายคน ดูเขาปักหลักสู้นานมากอะ เฮ้ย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 ระเบิด ระเบิดเขานะไม่ใช่ระเบิดเรา อยู่บันไดขวากับเพื่อน มันขึ้นมาแล้ว ยิงรถระเบิดอีกนะแสบจริงๆเลย รถพลสเกลผมด้วยนะเนี่ย เฮ้ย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 ระเบิดเหรอ มีเหมือนกันนะ ไม่โดน ไม่ได้ละต้องไปหามุมเล่นละคุณผู้ชมเดี๋ยวคามันจะไม่ได้เฉิดฉาย มา นี่สับยิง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  ล้มหนึ่ง อยู่ตรงบันไดหมดเลย สอนหน่อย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 มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวมันดึง สับยิงสับยิงไอวอเจาะด่วนสับยิง ไอพีโด แม่หลายชั้นเหลือเกินสับยิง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 โอ้โห ผมและอย่างชอบเลยกี่ไอวอกี่โดเนี่ย และกระจุกกันอยู่เป็นก้อนเลยนะ นี่คนหรือขี้ คนรักเพื่อนสองพันยี่สิบเอ็ดจริงๆตี้นี้ ต้องเหลืออีกหนึ่งสิเพราะเมื่อกี้แค่ล้ม ถ้าปืนคามันเจาะไอโดได้นะ ตายหมดตีแน่นอนไปเร็ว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 เข้าวงเข้าวงเข้าวง วงเจ็บนะวงเจ็บนะ เจ็บนะเนี่ย วงท้ายด้วยเนี่ยรู้สึกอโลกจะได้เปรียบนะจังหวะวิ่งเข้าวงแบบนี้แจ็คกี้มาเร็วแจ็คกี้ เดี๋ยวแตกนะดูดูดูทันไหมเนี่ย อีกนิดนึงน่าจะทันมั้งทันเป้าวงแรงนะปืนฮิวก็ไม่มีด้วยเร็วๆไหวไหมเนี่ย โอ้โห ดูทรงแล้ว ลาก่อย โธ่ลาก่อยแจ็คกี้ไม่ได้ดึงไม่ได้ วงนี้ดึงไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ไปดึงนะดึงไม่ได้ถ้าดึงปุ๊บเนี่ยวงแรงเนี่ยก็จะล้มอีกรอบนะถ้าจะดึงต้องมีปืนฮิวนะครับ มัวห่วงดึงเพื่อนเดี๋ยวแตกกันหมด ก็ไว้อะไรให้แจ็คกี้สองวินาที เดี๋ยวเราจะสานต่อภารกิจโดยการเอาที่หนึ่งมาเอง มีคนนะในโรงงาน สาบยิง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  ล้มหนึ่ง เพิ่งได้สิบคิวนะเนี่ยยิงตั้งนานถ้าเกิดยิงสองคนสุดท้ายนี่ได้ก็จะกลายเป็นสิบสองคิวก็โอเคนะคาทั้งเกมปะเนี่ยเกมนี้เอ้ยน่าจะใช่นะสิบสองคิวคาทั้งเกมไม่มีปืนอื่นผสมก็โอเคอยู่สรุปเลยแล้วกัน skin นี้ส่วนตัวแล้วผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันยิงคนใส่เกราะเนี่ยแรงกว่าปกตินะครับ มันดูมั่นใจขึ้นน่ะเวลา late game แล้วเราใช้ skin เนี้ยมันยิงแรงดีแต่ถ้าใช้คาดีแท็ก มันจะยิงไม่ค่อยเข้า เนี่ยเข้านัดเป็นร้อยเห็นปะ อันนี้คือ late game นะ เข้านัดเป็นร้อยนะคุณผู้ชม แต่ถ้าโดนแขนโดนขาเนี่ยมันจะเข้าเบานะครับ เพราะว่าแขนขาเนี่ยมันไม่มีเกราะไง ถ้าโดนตัวโดนหมวกเนี่ยเข้าเต็มๆ เน้นๆ
Okay.
เอาละคนสุดท้าย คนสุดท้ายท้ายสุดยอดมนุษย์อุลตร้าแมน เราจะต้องเอาที่หนึ่ง เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่แจ็คกี้ พลสเกลผู้ตายหมอก <laughs> อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ ตายเพราะอะไร ตายเพราะหมอก วิ่งเข้าไม่ทัน เขาเรียกว่าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด ต้องส่งคนไปสังเวยก่อนคนหนึ่งนี่ไง โอ้ ไอพี่โด เจ็บนะนะ เมื่อกี้โดนอีกนัดเดียวล่วงเลยนะครับ กลางไอโดทัน แต่ยังไงก็ต้องเข้ามาอยู่แล้ว ก็ชิวๆนะเกมนี้ ชิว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 แม่ยื้อจริงๆเลย ยื้อนักหรือเราอ่ะ ลาก่อย bye bye see you again tomorrow next time ก็ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมสำหรับ skin คาเจาะเกราะสอง ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะฮะ สวยแล้วก็ยิงแรงอีกด้วย ใครจะลองสุ่มก็ลองดูแล้วกัน ใช้ดีไม่ดียังไงมาเม้นคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่หน้าคลิป เอ้ย คลิปหน้า สวัสดีครับ